นี่คือต้นปลาไหลเผือกนะคะ สวัสดีเจ้าวันนี้ป้อจะปาเข้าป่านะเจ้าไปหาสมุนไพรนะเจ้าว่านปลาไหลเผือกนะเจ้า ก็เดี๋ยวก็ตามพ่อไปเนาะอันนี้เป็นน้ำแม่ปังน้อยนะเจ้ามันจะมีแม่ปังน้อยแม่ปังหลวงนะเจ้าไอ้สายน้ำที่อันไปเล่นตรงนั้นนะตรงดอยน้ำโมนั่นแหละเส้นเดียวกันนะตรงนี้ก็เกือบจะเป็นตาน้ำนะเจ้าข้างบนก็เป็นดอยนะเจ้าอันนี้เข้าป่าป่าลึกเลยนะเออข้ามน้ำมาประมาณสี่รอบแล้วนะคะ อันนี้คือต้นสมุนไพรนะ ถ้าไม่รู้จักมันก็คือต้นไม้ เนี่ยต้นอะไรนะปลาไหล ที่เขาไปดองเหล้าเป็นยาสมุนไพรบำรุงร่างกายค่ะ เราจะมาเอาอันเนี้ยเดี๋ยวมาพอใกล้ๆลักษณะเป็นจะได้เนาะใบเหมือนมะไฟมากนะ ต้นปลาไหลค่ะปลาไหลเผือก รากบำรุงร่างกายบำรุงเลือดบำรุงโลหิตนะคะ เอาไปดองเหล้าเนี่ยค่ะ อันนี้ต้นน้อยมันนะ ในป่านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพ่อพาไปดูต้นใหญ่เลยหากมันยาวอีก
หักมันมันมีหักต้นนะ
อ๋อ
มันมีหักต้นนะมันมีหักฝอย
อ๋อ มันมีรากแก้ว แต่มันมีรากฝอยนะคะ
มันมีรากฝอยแบบนี้
เป็นยาสมุนไพรบำรุงร่างกายนะคะ เนี่ยเดี๋ยวไปดูวิธีไกลๆนะอ๋อบุเทล่ะเนี่ยก็ชอบมาใส่อย่างที่น้อง
จะใช้นิดหน่อยมันจะเอามาตัวกระเตะปะหน่อยนะกะ
อ๋อ
บักกะของข้าวที่เขาน่ะ
อ๋อไม่ใช่กล้วยไม้อ่ะนะมาเข้ากำเอี้ยอันนั้นมาชิมพ่อตัดเอารากแล้วนะเหลือแต่โคนนั่นเนี่ย มาชิมดูรสชาติมันจะฝาดฝาดอ่ะเดี๋ยวไปดูรากใกล้ๆมันมีแต่รากแก้วมันไม่มีรากฝอยนะครับไปหมดเสียอันอะไร
อืม
เอาไปไม่เยอะนะเพื่อนๆเอาไปแบบเอาไปดองเป็นยาบำรุงร่างกายนะนะสมุนไพรป่า
ดีฮะ
รากมันลึกนะมันแล้วดินมันนะดินมันน่วมก็
อืมดึงหักดีแล้วมันมันมีหักฝอยลูก
โอ้ เลือกเหมือนกันนะคะ
เลิกกระหางเป็นชุดนะก็ น่าก็มันเอาขบกอ่ะ
โอ้หากมันยาว
เงากะมีหักพออ่ะ
เอาไงรากปลาไหลเผือกอีกอะ
อืม เดี๋ยว ขบกมาก็เจ็บ
ไอ้เวลาเอาไปดองมันจะเป็นสีแดงนะ
เหลือง
สีมันสีสีเหลืองสีแดง
สีเหลืองยังเราแดงอ่ะ
อ๋อสีมันน้ำอำพัน
บกก็ได้เลย
อันนี้ที่มันลึกคือเราจะเอาสุราก อ่า
เนี่ยมันเหลืองเนี่ยเหลืองเนี่ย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 ้
โอ
เดี๋ยวอันนี้ก่อนเอาหน่อย เนี่ยมันเหลืองเนี่ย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  มันสีเนี่ย
เออ อืมเอา
เนี่ย
เออ รากปลาไหลเผือกนะคะเนี่ยเปลือกมันสีเหลืองถ้าไปดองมันสีมันเกินฟางนะ
ลองสีสีเนี่ยสีสีอ่ะ
นะใหญ่มากเลยเนี่ยอ่า มันไม่มีรากแก้วรากเอ้ยมันไม่ใช่ไม่มีรากฝอยนะคะไม่เห็นนะ
นี่ก็แก้ว
มีรากฝอยเลยอันนี้ยังไม่สุดนะคะ อ่าอันที่มันสุดนี่ก็เดี๋ยวมันก็ออกไอออกหน่อออกอย่างไม่ทำไมค่ะ เนี่ย มันไม่มีรากฝอยเนี่ยรากฝอยๆเนี่ยหันเส้นเดียวเนี่ย มีแต่รากแก้วคนเมืองมันท้องหากโตนนะคะ นี่คือต้นปลาไหลเผือกนะคะ ต้นน้อยนะคะ คุณรากมันไปแล้วนะคะนี่ออกหน่อมาทำไมนะคะ สมุนไพรพื้นบ้านในป่านะคะ
ด้วยมันมีหัก ขอให้เขายังได้อ่ะ เขาไปขุดขั้นของได้เลยนะ นี่เขามาบุ
โอ้แม่ก้มเข้ามาเขาก็อ่ะ ไอ้อีแล้วก็ถ่ายนี่ โอ
เนี่ยดู
้
เนี่ยนี่ก็เรื่องเนี่ย เนี่ย อ๋อ
ใบ
เนี่ย
อ่ะนี่หากยังหมดสุดนะคะ
ดู อย่างนี้มันชุดตัวนั้นนี่
อ่าถ้ามันไม่สุดเดี๋ยวมันก็จะโป่งมาทำไมนะคะ
มันเป็นหินได้ละ
เนี่ยใบเหมือนใบไอ้นั่นใบ เหมือนใบบักไฟนะ
เนี่ย
อันนี้ศอกกว่าๆนะคะอันนี้ยังไม่สุดนะมันจะลงไปแหมศอกมันบ่มีหากฟอยบ่มีไม่แต่เส้นเดียวเลยค่ะเนี่ย มันมีแต่รากแก้วนะคะคนเมืองมันของรากรากโตนนะคะเดี๋ยวจะเอาไปทำอันหนึ่งก็พอละนะคะ เอาไปดองเหล้าเป็นยาสมุนไพรค่ะ บำรุงร่างกายนะคะ อาจจะดองน้ำผึ้งก็ได้นะเอาไปให้แม่ตัวนะเจ้าแม่ดองน้ำผึ้งก็ได้ก่ะ
ได้
เออแม่กินเหล้าไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะไปดองน้ำผึ้งเนาะอ่ะส่วนพ่อนี่กินสุราได้นะส่วนใหญ่นิยมมาดองเหล้าขาวนะเหล้าแดงก็ได้นะแต่ถ้าดองเหล้าขาวสีมันจะเห็นไงฮะ แต่ถ้าฟันมาเนี่ยสีมันจะออกเหลืองๆอ่ะแต่ถ้าเวลาดองคล้ายๆแก่นฝางทุกคนรู้จักแก่นฝางอยู่นะสีมันจะออกแดงๆนั่นแหละ สีทับทิมอ่ะเออ เนี่ยได้สองอันเนี่ยเอาอันนะพอละ เนี่ยใบมันใบมัน โอ้ไผ่ไปหูจักใบไม้อย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวเอาต้นนี้แหมต้นเดียว จริงๆเขาก็ฟันฟันยอดมันทิ้งนะอันนี้อยากเห็นทั้งต้นนี่ไม่ได้ ต้นรากปลาไหลเผือกเออ เดี๋ยวจะไปทดสอบนะพ่อบอกว่าเอากำเดียวดองดิบเนี่ยมันตากแห้งอ่ะ
ดิบเนี่ยมันออกอ่ะเออ
อ๋อ
แห้งกันอ่ะ
ไม่ต้องตากแห้งนะคะคืออันเครือดิบๆไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่ใส่เหล้าขาวเขาเลยนะกำเดียวมันจะแดงนี่นะ สมุนไพรพื้นบ้านสมุนไพรโบราณนะ มีราคาที่สูงนะคะเพราะมันหายากที่มันหายากคนรู้จัก มาแหมกำกับรู้จักกันนึกว่าใบไฟนะมันเหมือนกันหมดอะ ถ้าคนรู้จักใบเป้าก็จะเหมือนใบเป้า ถ้าคนเคยหันต้นบะไฟก็จะบอกมันเหมือนใบ เหมือนก้าบะไฟนะถ้าเป็นไฟแต่ใบมันก็เปิ่นก็ใหญ่ เนี่ย เนี่ยลักษณะใบ เอาไปปลูกไงอะ
ใหญ่อยู่ก้า ปลูกแน่
<laughs> พ่อบอกว่าไม่ต้องไปปลูกในแพะปะเลอะเฮอเปิ่นใหญ่ตามธรรมชาตินะถ้าไปปลูกบ้านดินเราจะบ่เหมือนในป่าป่าดินดำเห็นไหม
มันใหญ่ มันบาดหน่วยมันหนือเมื่อได้ยังยังมีเรื่องยังเนี่ย
เนี่ย ดินมันดำมันปุเห็นไหม
ดู
คือถ้าจอบมันจะไวนะถ้าเสียมันจะค่อยๆขุด คือเราจะเอารากที่มันยาวที่สุดนะ
มันถึงมีหักคอยนะจีดอยจีดอยเป็นห้องจีดอย
มันไม่มีรากฝอยมันไม่มีรากฝอยจริงๆนะคะ มันมีกระหากโตนอะ ธรรมดาต้นไม้มันจะมีรากฝอยนะ เส้นเดียวก็มี นั่นคือรากแก้วลงดินไปเลยนะคะเนี่ย
ดู นี่ปุ่งมีในอยู่นะละเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
อย่างนี้ก็นี่เนี่ย
อ่ะ พอกะ
อ๋อ
พอแล้วนะคะ
อ๋อ เนี่ย
อันนี้มาส่งต่อความรู้ยาสามัญประจำบ้านพ่อเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วนะ อ่ะปีบ้านเอาแต่อีกับปอนะดองได้หลายขวดแล้วโอ้หากเดียวก็ดองได้เป็นโหลไปแล้วก็เนี่ย
โอ้เดี๋ยวบื้อก่อนต้องใส่เนาะ มาถ่ายคลิปมาได้หรอ
โอเค ไปเจอกันที่บ้านอันนี้พ่อพาเข้าป่านะมาส่งต่อนะคะว่าสมุนไพรป่านะคะรากปลาไหลเผือกต้นกับรากมันเป็นจะได้ปะ โอ้ยน้ำแม่ปังน้อยนะคะ เย็น และค่ะเหตุผลที่อันชอบเข้าป่ามันเย็นมันสดชื่นนะเพื่อนๆ อ่ะ นี่ พ่อไปเอาหน่อไม้นะนี่ล้างเลย เย็นน้ำเย็นมากๆค่ะ กินได้นะคะน้ำ ใสสะอาดไม่มีเคมีใดๆ น้ำสะอาดนะคะไม่มีสารเคมี ได้ ล้างหน้าได้ อันนี้คือกล้วยด่างป่านะคะ มันเห่าไหม เอาไม่ใช่ อันนี้กล้วยด่างนะเจ้าแบบใจเจ้าด่างนะคะเนี่ยกล้วยด่างป่าสวยเนาะเขาไม่เห่อกันแล้วเหรอคะ เขาไม่ปลูกกันแล้วเหรอ เนี่ยปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาตินะคะเนี่ยกล้วยด่างด่างของแท้นะคะเนี่ย ไม่ได้ด่างแดดนะคะปล่อยเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายให้ดูเฉยๆ ตาน้ำสุดท้ายนะคะตาที่สี่
อืม อันนี้ก็ตาสุดท้ายเนี่ย
อ๋อยังไม่สุดท้ายเลยแหมแต่เราข้ามน้ำอะ ลำน้ำแม่ปังน้อย <laughs> ข้ามมาข้ามมาสี่ตานะห้าตาวะก็
อืมตาตาเนี่ยเออนี่ตาสุดท้ายที่หน้าเนี่ย
อันนี้อันข้ามมาก่อนนะคะ พ่อเอาหน่อไม้ไล่ เดี๋ยวไปแกงกันที่บ้านนะคะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ตาสุดท้าย
ใช่แล้วหาของ
ของป่า ของป่า วันนี้มันมียุงเฮ้ย เมื่อบาน เมื่อบาน